ครับสวัสดีครับวิถีบ้านๆ Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ สวนนะครับสวนข้างคลองครับข้างบึงนะครับเนี่ย เป็นสวนของพี่ชายนะครับ ก็แวะมาเยี่ยมเยียนแกเลย เห็นวิวสวยๆเห็นแบบผัก อยู่แบบพอเพียงก็อยากให้เพื่อนๆชาว YouTube ได้ดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็ได้รับพายุมา สามสี่ วันก็ฝนก็ยังปรอยๆอยู่นะครับ นี่ครับชมบรรยากาศครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ เนี่ยนะครับ มีทั้งต้นกล้วยมี พืชผักสวนครัวมีหมดเลยนะครับ อยู่แบบพอเพียงนะครับ นี่ก็จะเป็นกระท่อม อยู่ตรงกลางบ่อเลยนะครับ นี่ครับ ปลานะครับตัวนี้ผมเคยมาจับนะครับมีหลายอย่างมีทั้งปลาธรรมชาติปลานิลปลาสวาย ปลาชะโดมีหมดเลยนะครับ เคยมาจับอยู่จุดตรงนี้ นี่นะครับบรรยากาศที่สวนครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ย นี่นะครับ พืชผสมผสานกันนะครับ ข้างคลองครับ นี่นะครับสวยงามครับการจัดสวนได้สวยมากเลยนะครับ ก็จะเป็นกระท่อมครับ นอน พักผ่อนนะครับ กับการปลานะครับ จัดได้สวยมามากครับ นี่ครับ ปลูกไว้หลายอย่างเลยนะครับ กะเพรา ชมพูนะครับ ส่วนนี้จะเป็นมะเขือนะครับ ปลอดสารเคมีหมดเลย มีลูกแล้วนะครับ ออกดอกแล้วนะครับ ครับเนี่ยนะครับ ส่วนตรงโน้นก็จะเป็นหน่อไม้นะครับไม้ไผ่นะครับ เนี่ยครับ ในน้ำก็จะมีกระเฉดน้ำด้วยนะครับ สวยงามมากครับ ก็จะเป็นน้ำตกนะครับ น้ำตกตัวนี้ทำเองนะครับพี่ชายเขาทำเองนะครับพี่เจนนะครับ ก็ทำเองครับทำขายด้วยนะครับ นะครับ ทำเองเลยนะครับน้ำตก ออกแบบเอง นี่นะครับสวยงามครับ ก็จะมีเสียงไอ้รถ เสียงรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่าสตาร์ทรถไว้นะครับ นี่ครับเป็นเป็นหินหมดเลยนะครับน้ำตก ออกแบบได้สวยงามมากครับ แบบศิลป์เลยนะครับเนี่ย ตรงนี้เยอะก็จะเป็นปลา ปลาหมอนะครับเลี้ยงปลาหมอไว้นะครับ ได้น้ำเยอะแล้วครับ ต้นกล้วยนะครับ นะครับมีทุกอย่าง ตะไคร้นะครับ นี่ก็จะเป็นหน่อไม้นะครับ ก็หน่อยังไม่ขึ้นนะครับเนี่ย บรรยากาศครับ ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ ฝนปรอยๆนี่นะครับหน่อไม้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ นี่ฮะมีเปลด้วยนะครับ เปลนอนตกปลาได้ครับ ปลาเยอะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ เคยมาหากับพี่แกอยู่นะครับ บรรยากาศ สวยงามครับ เปลนอน พอดีจะแฉะหน่อยครับ ฝนปรอยๆ เฉดนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ยอดกำลังขึ้นเลยนะครับผัก ครับวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ